เมื่อไหร่จะมานะ น้องน้องยืมกระจกขอดูหน่อยนะครับขอบคุณครับ
เออ ฮิม
โอ้โห พี่ไม่ได้ทำ อ้าว นิวเคลียร์โอ้โหพี่ก็นึกว่านิวเคลียร์ยังไม่มาแต่สวยจนจำไม่ได้เลยนึกว่าสาวเกาหลีที่ไหนมานั่งอยู่ตรงนี้กะจะจีบแล้วเนี่ยก็เลยเอามุกกระจกมาเล่นไงนี่ไม่ได้ทำพังนะเนี่ย
เวอร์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 
เห็นนิวเคลียร์สวยขนาดนี้
ค่ะ
อัปเดตเทรนด์แฟชั่นบ่อยๆก็เลยต้องปรึกษานิวเคลียร์นี่แหละว่า
ค่ะ ก็นี่ไงนัดพี่ฮิมมาที่นี่ไง
พี่อยากสวยสวยเด้งแบบหน้าเด้งอ่ะ
ก็เห็นพี่ฮิมบอกมีปัญหากับใบหน้าเยอะเหลือเกินแล้วนิวมาที่ poss clinic พอดีก็เลยชวนพี่ฮิมมา
โอ้ แล้ววันนี้มีโปรแกรมอะไรมาแนะนำพี่อ่ะ
มีโปรแกรมฟิลเลอร์ค่ะ แล้วก็ 3D Nose Up เสริมจมูกสไตล์เกาหลี
โอ้โหทำปุ๊บ
ใช่
พี่หล่อดงบังชิงกิเลยใช่ไหม
ร้อยไหมเลยเสริมจมูกเลยนี่ โอ้โห เป็น girl generation เลยอะ
โอ้นึกว่ากังนำสไตล์
อันนั้นเขาคงยังไม่ได้ร้อยไหมจมูกหรอก
อ๋อร้อยทั้งตัวเลยนะตึงทั้งตัวเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมยังเดี๋ยวนิวพาพี่ฮิมไปทำด้วย
ทำฟิลเลอร์เหรอ
เออ
พี่ออกมานี่แบบหล่อเหมือนเลนเลยใช่ไหมโอ้โหโอ้
เออขี้เลนนะคะ ไป ไปเร็ว
ไม่เหมือนดงบังเหรอ
ไปเร็ว
오늘은 우리 같이 걸어 요.
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ฮิมนี่คุณหมอไก่ค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบความงาม คุณหมอไก่คะนี่พี่ฮิมค่ะพี่ชายหนู
อ๋อ สวัสดีครับโอ้คุณหมอตอนแรกผมคิดภาพคุณหมอนี่แบบไม่หนุ่มขนาดนี้ครับผมหล่อสไตล์เกาหลีเลยนะครับเนี่ย
อ่าแน่ล่ะ
โอ้โห
เพราะว่า น้องคนนี้จะมาทำจมูกสไตล์เกาหลีใช่ไหมคะหมอ
แล้วครับผมวันนี้น้องต้องทำอะไรบ้างครับ
วิเคราะห์ใบหน้าน้อง
วิเคราะห์จมูกของน้องเขาก่อนนะครับ
ต้องดูยังไงฮะโง่เฮงหรือว่าต้องดู
ก็เท่าที่ดูเนี่ยจมูกของมินก็จะเป็นคนที่มีปลายจมูกอยู่แล้วนะครับแต่สันจมูกเนี่ยอาจจะยังมีไม่เยอะมากแล้วก็จะมีส่วนที่ไม่เรียบนะครับตรงกลางจมูกเนี่ยเราจะใช้
ครับ
filler นะครับตกแต่งให้จมูกมันได้รูป
ฟิลเลอร์นี่มันช่วยเรื่อง
ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์
อะไรอะคะคุณหมอ
ใช่ครับ
จะช่วยเรื่องของการทำให้จมูกมีสันขึ้น
อ๋อ
นะครับ
เหรอครับ
เติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เติมเต็มนะครับทำให้จมูกดูโด่งขึ้น
มันเหมือนซิลิโคนหรือเปล่าครับฟิลเลอร์เนี่ยครับ
ไม่เหมือนกันเลยฟิลเลอร์พวกนี้เป็นตัวที่ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็สามารถสลายตัวไปได้เองในใช้เวลาประมาณ1 ปี
อ๋อ
เหมือนที่ฟิลเลอร์นี่มันมีไปเติมตรงร่องแก้มเติมตรงอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ทั้งหมด ถูกต้อง ใช่ครับ
แล้วมันคือสารอะไรอะครับคุณหมอ
ฟิลเลอร์เป็นสารเขาเรียกว่า hyaluronic นะครับเป็นสารที่เป็นสารวุ้นประเภทหนึ่ง
ครับผม อ๋อ
นะครับเป็นโครงสร้างของผิวหนังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันสามารถอยู่ในผิวหนังได้โดยไม่ทำให้เกิดอันตราย
ครับ สกัดมาจากอะไรครับ
ฟิลเลอร์นี่จริงๆมันเป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับแต่เราก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านอย.แล้วก็ปลอดภัยนี่เรามีโปรแกรม
ครับ
3D Nose Up นะครับจะมีการใช้ไหมละลายนะครับพอมีการใช้ไหมละลายเนี่ยจมูกจะดูเล็กลงแล้วดูคมขึ้น
ครับ
จะร้อยตรงส่วนไหนของจมูก
วันนี้ที่เราทำเนี่ยเราน่าจะทำทั้งตัวตั้งแต่สันถึงปลายจมูกเลย
ก็คือว่าทำให้สูงก่อนแล้วก็เกลี่ยให้เรียวเป็น
ใช่ครับตัวไหมมันจะ
ด้วยไหม
สาม
ดึงขึ้นไป
ดึงให้เรียว
อ๋อถ้าสมมติว่าจมูกผมอาจจะเบี้ยวโก่งๆอยู่นิดนึงก็อาจจะดัดให้มันตรงนี้ได้แล้วครับ
ตัดให้ตรง
เราดัดให้ทรงแบบสไตล์ออกมาเป็นสไตล์เกาหลีโค้งๆ curve ๆได้เลย
หรือถ้าพี่ฮิมอยากจะเบี้ยวก็ได้เหมือนกัน
คราวที่แล้วไปต่อยกับปลาเกียวเบี้ยวเลยครับบอกโอ้โหเป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไหมโอ้โหแล้วถ้าเกิดกลับไปแล้วแฟนจำไม่ได้ทำไงอ่ะ
พอทำจมูกนี่เปลี่ยนหน้าเลยนะเป็นเกาหลีเลยนะ
เปลี่ยนหน้าเลยอ่ะ
오늘은 우리 같이 걸어요 이 거리를. 밤에 들려오는 자작 노래 어떤가요? Oh yeah. 몰랐던 그대와
ตอนนี้มีอะไรรู้สึกเปลี่ยนไปบ้างไหมครับเกี่ยวกับจมูก
โด่งขึ้น
โด่งขึ้นแล้วทรงโอเคไหมทรงชอบไหม
นะครับ
ชอบค่ะเกาหลี
เราก็มีโปรแกรม skin detox นะครับตัวนี้จะช่วยเขาเรียกว่าเป็นการดีท็อกผิว
โอ้ย
อันนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยล้างสารพิษในผิวเรียกว่าสาร oxidant ซึ่งตรงนี้มันสะสมในร่างกายเราทุกวันตัวนี้มันจะช่วยดีท็อกผิวทำให้ผิวใสขึ้นใช้เวลาไม่นานประมาณ
ขาวใส
1-2 สัปดาห์ก็เห็นผลละ
울려 퍼질 이 거리를 둘이 걸어요. Oh yeah.
โอ้โหดีมากๆเลยนะครับผมแค่ฉีดแป๊บเดียวเนี่ยไม่ต้องรอนานเลยออกมาก็สวยเด้งเป๊ะ
ลืมบอกต่อนะคะ
นี่ต้องรีบบอกต่อเลยครับนิวเคลียร์ครับไม่บอกต่อไม่ได้แล้วนะครับ
แน่นอนค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะ poss clinic ดูแลผิวพรรณและความงามโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบความงามด้วยนวัตกรรมความงามล่าสุดมาตรฐานสากลค่ะ
โอ้โหติดตามทาง Facebook ของเราก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายละเอียดนะครับว่าการอัปเดตหน้าที่ทำไป
ใช่
before and after เป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถติดตามได้ที่
ใช่ค่ะ
Facebook ของเราครับผมนั่นก็คือ POSS Clinic นั่นเองนะครับคุณสามารถเปลี่ยนลุคสวยทันใจไม่ต้องรอแต่ว่าตอนนี้ครับพี่ขออนุญาตครับไปเปลี่ยนลุคหล่อทันใจไม่ต้องรอของพี่ก่อนนะครับ
POSS Clinic ค่ะ เปลี่ยนลุคสวยทันใจไม่ต้องรอ จะไปทำด้วยเหรอคะ
<laughs> ไปเลยครับนิวเคลียร์นั่งรอนี้นะ
อ๋อ
สักประมาณ 20 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าพี่จะเปลี่ยนทั้งตัวเลยนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับประมาณ
อ๋อ
20 นาทีโอเคนิวเคลียร์รอนะโอเคแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วปุ๊บนิวเคลียร์ก็จะพาพี่ไปกินข้าวด้วยโอเคครับไปแล้วครับ
พี่ เปลี่ยนทั้งตัว 20 นาที
เลี้ยงข้าวด้วย
봄바람이 날리며
อ๋อ ทั้งนั้นน่ะ
흩날리는 벚꽃잎이 울려 퍼질 이 거리를.